สมมติว่าควายหรือแพะหรือแกะเข้ามากินผลไม้ของสวนข้างๆก็หลักการเดียวกันครับ
ครับ
คือไอ้เจ้าของแกะเจ้าของแพะก็ต้องจ่ายค่าที่แพะพวกนี้แกะพวกนี้มากัดผลไม้เขาให้เกิดความเสียหาย
อืม
ถามกลับกันถ้าเกิดช้างป่าเข้ามากินอ้อยพัง
กินสับปะรดลุยเละหมด
ใครรับผิดชอบวะ
ไปนั่นสิครับไปเรียกร้องกับใครครับ
เจ้าป่าเจ้าเขา <laughs> ไปแนวนี้อีกแล้ว
เออไม่เร็วนะ
มันก็ไม่มีเจ้าของนะ
เจ้าของคือใครแล้วมันไม่มีเจ้าของไง
กรมอุทไม่ใช่กรมอุทยานก็ไม่ใช่ไม่มีแล้วอะ
ถูกไหม
เออ
คือกฎหมายมันมีคำว่าบาปเคราะห์เข้ามา
ครับ อืม
หมายความว่ามันต้องดูเป็นกรณีไปไอ้กรณีนี้สัตว์ป่ามันไม่มีเจ้าของมันก็ถือว่าเป็นภัยเคราะห์ของคุณที่คุณต้องดูแลเอง
ถือว่าประสบภัยธรรมชาติ
อะไรอย่างนั้นครับ
อ่า
เว้นแต่จำไว้ตรงนี้ให้ดีนะครับเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่กรมอุทยานละเลยเพิกเฉยเวรวันนี้ชื่อไอ้นายกต้องเข้าเวรแต่ดันไปเมาหลับไม่มาทำงานแล้วก็ไม่ได้มีการมอบหมายเวรปล่อยให้สัตว์เขาเข้ามาแบบนี้ไอ้กอเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ
ครับ
แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่ามันมีเวรมีการดูแลหรือเปล่านะผมต้องแยกเป็นเรื่องๆไปนะไม่ใช่หมายความว่าความเสียหายทั้งหมดมันต้องดูว่าไอ้กอเนี่ยมันมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลแค่ไหนถ้าเกิดเขาไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ทำก็ต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเท่าที่เขามีหน้าที่
ครับ